แต่เดี๋ยวนี้เหมือนร่างกายเริ่มส่งสัญญาณแล้ว
เฮ้ย
ก็แบบ โอ้ยนอนได้แล้ว
อุ้ย
ไม่ไหวแล้ว
ไป นอนได้แล้ว
นอนเถอะไอเด็กเหี้ย ว่าจะเล่น
ว่าเอามาเกิด
คือเบอร์กิจวัตรประจำวันกูเป็นอย่างนี้เหมือนเล่นเกมเสร็จช่วงประมาณ สี่
เที่ยงคืน
Prepare for battle.
เที่ยงคืน
อุ้ย
ตีไปเที่ยงคืน
เออประมาณเที่ยงคืนอ่ะเพราะว่าพวกไอ้นั่นมันมา บางทีมาเล่นดึกไงอย่างไอ้แม็กเนี้ยไอ้แม็กก็ชอบเล่นดึก
เขาก็มีเวลา
เออเหมือนมันมาเล่นกับกูก็เมื่อวานมาเล่นกับกูกี่โมงวะสามทุ่มกว่า
ทำ
สามทุ่มกว่า
30 seconds to battle.
แล้วไอ้แม็กเวลามันเล่นเกมมันก็เล่นนานไง เล่นเสร็จกับมันห้าทุ่มครึ่งมั้ง ห้าทุ่มครึ่งก็ทำนู่นทำนี่แป๊บนึงก็เที่ยงคืน ไปอาบน้ำ
เล่นไทย โอ้อาบน้ำในตัวนานเลย
เออ
เอออาบชิวๆนะ อาบไม่ได้ถ้าแบบสระผมเงี้ยก่อนจะเป่าผมแห้งอีกเป่าแห้งแล้ว
ใช่
พอปรับดูสักนิดหน่อยก่อนนอน
เออเนี่ยแหละ
จะดูเพลิน
แล้วเหมือนบางทีพอกูอาบน้ำดึกใช่ป่ะ
The battle begins.
แม่ง อาบน้ำแล้วตื่นเออพออาบน้ำแล้วสดชื่น
ตาสว่าง อ่า
ตำอีกทีเนี้ยพอแบบตา
เย็ นซ่า
แบบ
เอ้ย
ตาแบบตื่นแล้วเอาละตำอีกแล้ว
ขนลุกจังเลยเว้ย
เออ เนี่ยไหนๆก็ตื่นแล้ว
เออ
แต่เดี๋ยวนี้ถือว่า กูทำเป้าหมายสำเร็จนะเพราะว่าแต่ก่อนนะกูชอบแบบช่วงเวลาใกล้ๆเลิกงานอ่ะคือแบบโคตรง่วงเลยง่วงจนไม่อยากทำอะไรเลย
ก็ช่วงนั้นมันงานแรกๆก็วะ
เออ
กูก็เป็นไอ้เหี้ยช่วงแบบเหมือนแม่งใช้สมอง เยอะ
เดี๋ยวนี้
ง่วงชิบหายเลย
ดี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 ขึ้นหน่อย
ก็ช่วงนั้นกูทำงานแรกกูก็ง่วงนะกลับบ้านนะง่วงจังวะ ไม่แต่เป็นเพราะอะไร
เฮ้ยมึงรีบมาทำไมอ้วน ตามไหมวะ ไอหนึ่งมึงต้องไปนู่นแล้วป่ะ
Your middle tower is under attack.
เอ้าใครกลางอ่ะ
อ้าวชิบหายโอ้ยไม่ไหวนะอย่างเงี้ย
ใครก็ได้เว็บ
Your middle tower is under attack.
กูไว้ใจมึงเพื่อน ไปซะเอาแย่งคลิปกูอีก
ให้กู ให้กูเจออินเวิร์กเนี่ยนะ บ้าหรือเปล่าไอ้ตาย
ไม่ไหวเนาะ
ไปเลยพี่ชาย
หาเมหาเม อ๋อ
โอ้ยอ้ายตายไม่อยู่อีก
อ้าว
แม่ง บาลามเล่นโง่
แปลก
กูยังเวลหนึ่งอยู่เลยเด็กยังไม่ได้คีปเลย แม่งคิวไปสอง
ๆฝั่งนู้นอ่ะ
เออ ออกเมดเวลสาม
ทำไมมันได้คิวสองวะ แปลกว่ะ
เนี่ยตันของสยองเลย
กลางหายกลางหายกลางหาย กลางหายกลางหาย กลางหู
เอ้ย
ใส่สุด
ไอ้เหี้ยกูจะตายละ
กูจะแตกแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวกับมึงแล้วนะ
โอ้ยเหี้ย สวย
To the Wraith King's rule.
เอ้า อย่าหนีกู
ไอ้สัส วาร์ปหน้าตาเฉย ตึงเปี้ย
I'm always
เออไหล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 โอ้ยเหี้ยขี้งกว่ะ
Who's in charge here?
แม่งโคตรรีบเอาคลิปเลยว่ะไอตัวเนี้ย
มีนกอ่ะ
ชอบแม่งว่ะเออ อุ้ยเฟี้ยวจ้าเฟี้ยวเฟี้ยว
ไอ้เอาอะ ลาล่าทิ้งกูแล้ว
Behold your king.
โดนกดดันแน่
There are wraiths
ขวา กดโอ้อาเชมิดอีกอ่ะเจออาเชมิดว่ะ
Your king is here.
ฟาร์มรวยๆฟาร์มรวย
ปรากฏว่าแสงออกเมดหายออกเมดหาย
By my decree.
เจอมาละ
At my word.
ๆเชียร์แม่งเวล7แล้วอ่ะ
Behold the Wraith.
ไม่แปลกไม่แปลก
I'll consider it. So what if I
กลางหายเดอร์กลางหายเดอร์
Missing middle.
กลาง
ช่วยกูด้วย ไม่รอดแล้วอุ้ยแรงยังวะ ไอ้ซันไซส์โหโดน400เลยเหรอ เชี่ยแรงเกิน
อ๋อกูก็ว่ามันยืนนิ่งมันรอดูพวกมึงบวกกันอยู่นี่เอง
มารอดู โดนกดดัน บาร่าแม่งไม่เล่นเซตอ่ะ
Your top tower is under attack.
โอ้โหหกหกแล้วด้วย เล่นกูแล้ว
As you advise.
โอ้โหไม่ไหวแล้วแรงเกิน ไม่ไหวแล้วไปดีกว่า อินวอล์กใครเล่นก็เก่งเหรอวะ ไม่น่าใช่ แต่สเต็ป
จริงหรือเปล่า
แต่สเต็ปนี่อ๋อ
จริงหรือเปล่า
เป็นไปสักคนละกัน
จริงหรือเปล่า
แต่แม่งได้ที่ล็อกขาแล้วอะ
ตามเร็ว
Your king is here.
เนี่ยกูอยากเวล6มากเลย ไปกลางคิวได้ปะเนี่ยไม่ได้ใช่ไหม
ได้ เมียนติปะล่ะ
กูไม่มีตีเลยกูเวล4เลย
ไม่เมียนติก็ไม่ได้อะมึงจะมาฟาร์มก่อนปะล่ะ
มาไปแกงล่างกัน
Die, peasant. Your king moves of his own accord.
ปล่อยตายนะปล่อยตายนะบอกเลย
อุ้ย มาทำไม
Take a knee.
ไม่ต้องมีกูก็ได้ เออ
Prostrate yourself.
บวกอะ
ได้ อยู่สามตัวต้องได้ดิวะ
We are in agreement.
เอาตัวไหนอะ
เอาอินวกดิถ้าเจ้าอ่ะ
I'm always at my best.
ล็อกเลย เฮ้ย
ตีสดโซเชียลบอกว่ามันตีด้วย ลึก
Your top tower is under attack.
เพื่อ
ส่วนที่ ตี กูตีป้อมอย่างเดียวเลยว่ะไม่เอาอย่างอื่นเลย
ตายเพราะอีก เอ้ยผมวอยเกิดแน่เลย
Tower has fallen.
เกิดดีฟรีอ่ะ
Tis your honor.
แอลวอยไหมอติพร้อม
By any measure.
กูหลอยกลางให้แล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง
It's not time.
The enemy's middle
สวย
พร้อมเอาบอย
tower has fallen.
ไม่นะ
สวย
ใครมาบอก
โอ้ไปล่างหมดเลย
สุด18ตัวตรงเนี้ย ตายแล้วเงิน
กำลังไปเพื่อนแข่งไว้ แข่งไว้
แค่นี้เลยเหรอ พ่อมึงตายเหรอ ไม่เกิดไอ้โง่ไม่มีเอ้ยไม่แล้วไม่มีใครมาจริงเหรอ
6 วิ 5 วิแข่งไว้
ว้าย โดนคลิปกูตี
เอาเรื่องจ้ะเฮ้ย
สายนี้แม่งโคตรเอาเลยว่ะ
นี่
You are in my presence.
เอ้ยอะไรอ่ะมันเอามึงไม่ลงเหรอ
มันเอาลงไปแล้วรอบนึงไงแต่ว่ากูช้อนตัวเองขึ้นมา อย่าลงอย่าลงลุกขึ้นมา
บิ้วตัวเองอ่ะ
There are wraiths among
เออกูบิวเองกูแบบปั่นไง
โอ้ย
นี่สินะพลังแห่งการปั่น
Be about it.
ไม่แล้วมั้งเนี่ย
ใจนะ
Radiant structures are fortified. The enemy's bottom tower has fallen.
ใจนะ ที่ยังไม่เหี่ยวตอนนี้
As you advise.
ยังไม่ทิ้งกันกลางทาง คุณจริงๆที่เธอรัก
แต่ตอนลงสนามอะให้มันน่าอย่างนี้บ้างสิ
เธอ
What?
สนามแรกไงมันตื่นสนามคนเรามาตื่นสนาม
สนามไหนก็เหมือนกัน
Not yet. Questionable. War is torn.
เอา
เอาวอยไหม
เพื่อนเอาลิงมา
I'll consider.
ปล่อยไม่เอาไม่เอา
ไล่ไล่ดิไล่ดิไล่ดิมาแล้วกูมากูมากูมาระวังวอย
Tis your honor.
เฮ้ยทำไมอันติมันทำงานวะ
I'm under attack.
ขอทีเดียวสัตว์เอ้ยแบงค์
โอ้ไม่ได้สาบวะ ไม่ได้สาบวะ
ขอทีเดียวก็ไม่ได้ อินวอล์กรอดวะ
What a treachery.
เสียดาย
ก็ติดชื่อแฮป
I'm always at my best.
จุกไว้จุกไว้ระวังทางซ้ายจุกไว้
Radiant. Who's in charge here?
คลิปกูมันใส่ป้อมอย่างเดียวเลย ไปลูกพ่อ ตี
You are in my presence.
ให้พ่อยืนคุม
เฮ้ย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 
เจ้าอ่ะเยอะเยอะเยอะ
อย่าอย่าอย่า
เออเฮ้ย
อุ้ย ถอยแล้ว นะ
As you advise.
ใครไปยืนอยู่บนต้นไม้วะนะ
Wise counsel.
สิไง
Raise your king.
เฮ้ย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 
ไหนก่อนพี่
เอาเพื่ออะไรวะ
My reach extends.
กูให้รู้ว่ากูเห็น
Your king moves of his own accord. I want it all.
อติ17 วิพร้อมบวก
It's not time yet. Prostrate yourself.
แกว่าแล้ว
ดูสิ
So what if I swagger?
เฮ้ยนั่นไงตัวหลัง อุ้ยสันสไตล์โอ้โหคนแรง
โอ้ย
เฮ้ยโดนอันติกูเล่นอีกแล้วโดนอันติกูเล่นอีกแล้ว
ดูดดูดดูดดวบวบสด
โดนหนืดอะไรวะ โคตรหนืดเลย ทำไมออกเกิดไวยังไง
ซื้อเกิดมาซื้อเกิดมาซื้อเกิด นี่มันอะไรกู
เตี้ยอยู่กูเตี้ยอยู่กูเตี้ยอยู่ไม่ห่วงกูเตี้ยอยู่
โอ้โหนี่มึงหิว support เหรอเนี่ย
ออกไม่ได้
วอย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  ยิงพูด ถอยเลยพี่ชาย
ถอยไม่ได้แล้ว
ตัวกลางตัวกลาง
โอ้กูตันคีป วิดด็อกมาวะ
I'm not.
มาดิมาดิกับกูโอ้ยลิง
There are wraiths among you.
วิดด็อกหิวอะเนี่ย
เมื่อกี้โดนสั่นใส
ด็อก
ไม่เป็นใจนี่วะ
By any measure.
ตัดทางสักทีนึงสิเพื่อน
We are enemies.
แกแค่แกไม่รอดแน่
อะไรคิดไงมาตีกู บ้าปะเนี่ย
ชิโดนอะไรอะทำไมมันจะตาย
The enemy's bottom tower has fallen.
มันโดนกู เผา
I walk among.
ปีกไม่ทัน เฮ้ย ตามไม่ทันไง มีดับหรือเปล่า ก็ตามไม่ทัน
Keep your thoughts to yourself.
อยากเล่นเลยว่ะเลือด
ไปเลยไปเลย
ถ่ายได้ปะ
Behold the wraith!
เอาวีด็อกตาย
ถอยเลย
Any measure.
Your middle tower is under attack.
Who's in charge here?
ได้เฉย ได้กูต้องมากันแล้ว
ได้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 
<coughs>
เออมันเอากูอีกแล้ว จะฆ่าพ่อฆ่าแม่มันเหรอ
เราง่ายอะเพื่อน
โอ้โหนี่ โอ้โหอีโดนไปทีเดียว
ไอ้เชี่ยนี่เกิดได้เนี่ย
ออกเอ็กโคเลยเพื่อนสับติดๆเลย
ไหวปะวะเนี่ย
เอาเวียงเดียวเลย
ทีมมัน late กว่า ต้องเขียวแล้วมั้ง damage พอเหรอ เฮ้ยสวย turn จังหวะกันดี
ไอ้เหี้ย เอ้ยเข้ามาหากูสิ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โน และพุ่งมาหากูคนแรกเลย
ชอบ เป็นคนจุดสนใจ
Mine to
ต้นเกมกูไม่ได้กดมันหนักนะ
So what if I swagger?
กลัวมันไม่โหดไงมันเลยต้องเล็งมาก่อน
โอ้โห
Questionable.
ทำทำไมอ่ะพี่
ไอ้เชี่ยนี่ใส่หมดเลยเหรอ เจอใครใส่หมดเลยเหรอ
Money changes hands. Haste in everything but judgment.
นั่น เอ้าไปไหนอ่ะกูมา
เออวก
โอ้ไม่ไหวแล้วช่วยด้วย
ยัด
We are in agreement.
อินวกจะล่อกู ไอ้สวยดูด damage ได้สวย อ้าวตัวปลอม
วอยวอย
วอยมาวอยมาวอยมา ระวังระวังไอ้หนึ่ง
ไปแล้ว ซื้อเวลาให้แล้วเพื่อน
แถวหลังโดน เข้าเส้น
โอ้โห
Tis I!
เรียบร้อยตามสูตรกูดูทรง
ไปกันอะไรกัน
Even a wraith must seek renewal.
ตามสูตร
รู้ผลแล้วสินะ
Wraiths! Your king is here!
นี่ไงความผิดกูเองอะ โทษที ที่กูเก่งต้นเกม
Wraiths of you all.
ด้านหลังต้นเกมก็เดินแจกเลย
By my crown.
เย้
Prostrate yourself.
ก็คือสมการมันเป็นอย่างนี้เว้ย ถ้ากูเล่นเก่งนะแสดงว่า
Bow before me.
คนในทีมจะกากกว่ากูใช่ไหม ถ้าคนในทีม กาก
I'm your once and future thing.
กว่ากูอะ แสดงว่าไม่มีใครแบกได้
As you advise.
อันนี้พอเห็นว่าคนในทีมเล่นเก่งมันก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยวให้คนในทีมแบกก่อน
แบก เออ
Keep your thoughts to yourself.
แล้วก็เล่นชิวๆไปอะไรอย่างเงี้ย
Your top tower is under attack.
War is torn.
คนยังไม่ได้ไม่ดันหมด
Not yet.
จัดเอง จัดสดเอง
I'll consider it.
กูอยากเอาวะเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ
กูไม่อยู่นะตรงนั้น
อะไรวะ
There are wraiths among you. I'm always at my
กูเล่นสายดันด้วย ไปลูกพ่อ
Your king moves of his own accord.
ดีกูมาแล้วสวยแล้วบอกเลย
You are in my I'm under attack.
The enemy's top tower has fallen.
Questionable.
ยาวเลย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 
เออ
Someone in my swag.
เชี่ยวินวอล์ก
Your bottom tower is
อ้าวสวยดิ
Your bottom tower has fallen.
โอ้โหอย่างแรง ไปเลยพี่ด็อก เลือกนาย
ชิปกูมันสนแต่ป้อมว่ะ
ดีแล้ว
เออก็ดีนะ
Your bottom tower is under attack.
Not yet.
ที่กูมเกิดเรื่อยๆโง่
Even wraiths have coffers.
Your bottom tower is under attack.
Wraiths!
เฮ้ยมา
Your king is here.
วอยมาวอยมา
ไม่มาแล้ว
มึงคิดว่ามันวินวอล์กเหรอ
Your bottom tower is under attack.
'Tis I.
เอาเพื่อนกู โลก
The enemy's top tower has fallen.
เกิดมาแล้วไอ้เหี้ยจะมาร์คทำไม เนี่ย
Tis your honor.
เฮ้ย
ตัวอะไร
มีคนลอย
War is torn.
วาร์ปแล้วมั้งไอ้เหี้ยว่าเอ้ยยังอยู่
ตัวปลอมละ ตัวปลอม
Behold the wraith!
ตัวจริงอยู่แถวนี้
เนี่ย
ไปเลย
Wise counsel.
ไหวปะเนี่ย
Refresher กูไม่ได้เล่นเป็นตัวแบกนะกูเล่นเป็นสาย skill นะกูบอกก่อน
By any measure.
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วใครจะแบกอ่ะ
โอ้ยเยอะแยะ
ถ้ามึงไม่แบกแล้วใครจะแบกวะ
ไอเอ็มนู่น
To yourself.
เอ็มบอกกูเจ้าเหรอ
เดี๋ยวไปขอเก็บกระดูกอีกกองหนึ่งก่อน ตามไปน้อง ใครโดนโคโนวะน่ะ
โตแล้ว
We are in a
โอ้เป็นเหมือนกัน อยากเก่ง
รอไปเลยไปไหนแล้วไอ้มันอยู่นี่ไอ้
จะบวกเหรอทีมไม่ครบจะบวกเหรอ
โอ้เอากูอีกแล้วเอากูอีกแล้วเอากูอีกแล้ว
ไม่อยากบวกเลยว่ะเหี้ยทีมไม่ครบ
ถอยเลยถอยเลย เฮ้ยเฮ้ยวิ่งออกมา
เป็นด็อกมาแล้วพี่เกมได้ปะ ถามจริงลิงโง่ๆจนลิงเกิดอ่ะไอ้เหี้ยเป็นไปได้ไงวะ
ไม่ได้
แล้วพวกในวงมันเฉยเลยกู
Your middle tower has fallen.
ที่มันไม่น่าเข้าไปกันนะ
เนี่ยกูอยู่กลางวงเลย
ตัวนี้
มึงบอกไงวิดด็ อกมาวิดด็อก
Your middle tower is under attack.
มา
ก็มันมาไงแต่มันมาทำไม
Radiant structures are fortified.
ปกติมันตัวพี่เกมนะวิดด็อกอะ
อันนี้ไม่ใช่ เนี่ยบอยแม่งเล่นกูตลอดตลอดเลย
Your middle tower is under attack.
กูไม่ น่าเล่นเก่งเลยเหี้ย
Your middle tower has fallen.
ถ้ากูเก่งแล้ว ทีมมันจะกากเนี่ย
เออ เล่นเก่งก็แพ้อะไรวะเนี่ย
Your middle tower has fallen.
กูเห็นแต่แรกไอ้เหี้ยมันจับวอยกันไม่อยู่อ่ะ
Your middle barracks has fallen.
ไม่ บาร่ามันเรียกสีมันไม่ค่อยอยู่มันอะไรไหนกันแน่มันยังมั่วเลย มันตั้งแต่ต้นเกมก็ไม่เนี่ย
Radiant structures are fortified.
แล้ว carry กูของไม่โหดเท่าไหร่เนี่ย
Your bottom tower is under attack.
เออ ไปสิไปเลย
ไม่ได้อย่ากลัว
ไปแล้ว
มันมาแล้วมาแล้วจ้า ชนไม่เข้าเลย
Your bottom tower has fallen.
โอ้ยเฮียกูลงพันมา ไป
damage เอ้ยสวยอยู่มังตายหมด
อ่า
What is
อ้าว
without a
กูไม่มี ulti เล่นว่ะ
down?
กูต้อง12
Your king
รอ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 มันออก
is
เอา
Tower is under attack.
ปล่อยแตกเถอะ
Your bottom barracks has fallen.
Death is my bitch.
Your bottom barracks has fallen.
ใครออกเออตัดเลือดอาเจมิสเนี่ย
ตัวนี้เกิดเฉยเลยโอ้ยมึงก็เล่นรีบไป ไม่รู้จะบิงเข้าไปทำไม ยืนรอ
โนขัดดีจังวะ ไอ้โนขัดดีจังเลย
มันไม่ได้เก่งนะว่าอินโวกอะ
Your middle tower has fallen.
ปล่อยเอ็นเลยปล่อยเอ็นเลยเชื่อกู
ทำไมอะ
โอ้โหมานากูหมด มานากูหมดหลอด
Your king.
Behold the Wraith!
Your top tower is under attack.
ทำไมกู ไม่เอาฝั่งขวา
War is torn.
ทุงทุงทุง ยังน่าจะ วิ่งอย่างเดียวเลย
Your top tower is under attack.
Tis I!
Your top tower has fallen.
ไม่ไปล็อกลิงวะ
Pressure on.
เฮ้ย
I'm always at my best.
ก็กูไม่ได้ไปไงประเด็นนะกูไปแต่กูไม่มีมัน
แล้วกูโดนหนืดอะไรอ่ะ
โดนเลนนี่ยิงมึงก็จะตายแล้วโอ้ยเฮีย ไม่เล่นได้ปะ
กูถอยแล้ว
I'll consider it.
ถอยเถอะ มาครบแล้ว
I walk among
Goodbye my friend.
เนี่ยคนนี้เกิดมาเพื่อวิ่ง
Subject to the Wraith King.
ล็อกหมดไม่สนเว้ย
By any measure.
เกมเสียเปรียบออกไปเล่นข้างนอกดีกว่า
เยอะโดนพายุมาพอดี
Prostrate yourself.
Goodbye my friend ของจริง
ถอยแล้ว
Who's in charge here?
ปล่อยปล่อยปล่อยเอ็นเลยได้ปะ
Your top tower is under attack.
ว่า ไม่ไหว จริง
'Tis your honor.
Your top tower has fallen.
ตังลอยอ่ะ
Your top barracks has fallen.
เชี่ย
The enemy now has mega creeps. Your middle tower has fallen.
Your king moves of his own accord.
เรามัน ขาดออฟเลน
กูเนี่ยแหละออฟไปแล้วเอ้ยกูมิดนี่หว่า
มิดเออ
Dire victory.
เอ๊ะสกอร์ก็สูสีนะแต่ไฟไม่ชนะ
มันเก่งแต่กูไงแครี่ไม่ได้เก่ง